ถ้าเกิดว่าคุณทำนะครับก็สามารถก้าวเข้าไปสู่การเป็นมนุษย์เงินล้านได้กี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะเป็นมนุษย์เงินล้านครับพิมพ์มาเลยครับว่าอยากเป็นนะครับอยากเป็นพิมพ์มาเลยครับและโอป้าอีสานนะครับก็เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันที่ทำให้พี่ๆเนี่ยได้มั่นใจว่าถ้าเราใช้กระบวนการดังต่อไปนี้เราก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ก้าวไปสู่การเป็นมนุษย์เงินล้านบาทได้แน่นอนครับหลายคนอาจจะไม่ได้มีโค้ชครูดังๆนั่งประกบตัวคุณเพื่อไปสู่ความสำเร็จหลายคนอาจจะไม่ได้มี community นะเพื่อมาสนับสนุนคุณเพื่อให้คุณผลักดันไปสู่การประสบความสำเร็จและหลายคนก็อาจจะไม่ได้มีต้นทุนเยอะขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดจริงไหมครับหรือแม้แต่เศรษฐกิจกี่คนในที่นี้ครับได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจและโรคระบาดครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าฉันโอเคเยี่ยมมากครับอยากเป็นค่ะสุดยอดครับโอป้าเอนะครับใช้สิ่งนี้ซึ่งบอกก่อนเลยว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยคุณต้องมีด้านดังต่อไปนี้นะครับคุณต้องมีด้านดังต่อไปนี้คือมีส่วนของ 80% นะครับมีส่วนของ 80% เป็น mind นะครับคือสามารถควบคุมความคิดภายในจิตใจของคุณได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถควบคุมความคิดภายในจิตใจได้อย่างน้อย 80% นะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถกำหนดความรู้สึกกำหนดความเชื่อและการกระทำได้การที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีมีเงินสดได้ดั่งใจมันมาจากการคิดอย่างถูกต้องใช่หรือไม่เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรในแต่ละวันเพราะคุณรู้ว่าคุณต้องใส่พลังงานมากแค่ไหนในตอนที่คุณทำงานประจำหรือทำงานเป็นเกี่ยวกับเจ้าของกิจการของตัวเองก็ตามคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรคุณรู้ว่าคุณต้องทำอัตโนมัติด้วยซ้ำคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณพยายามด้วยซ้ำแต่คุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ฉันรักเพราะฉะนั้นกี่คนในที่นี้คิดว่า 80% ความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญกับการลงมือทำของคุณและการตัดสินใจณปีก่อนและณปีนี้และอีกหลายๆปีที่ผ่านมาคุณเชื่อไหมครับเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการเพราะว่าเขาตัดสินใจพลาดที่จะคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้แม้ว่าฉันจะยังไม่มีหน้าตักทางการเงินตอนที่โอป้าเริ่มต้นนะครับเริ่มจากติดลบเลยดีกว่าอย่าใช้คำว่ามีหน้าตักทางการเงินมากนะติดลบทางการเงินครับใช้เงินหมุนเงินดอกตลอดเลยเงินบัตรเครดิตตลอดเลยไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลยในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณควบคุมความคิดคุณได้คุณจะสามารถควบคุมการตัดสินใจที่ดีได้นะครับซึ่งมันก็จะมีผลต่อการโฟกัสของคุณโอเคนะซึ่งมันก็จะมีผลต่อการควบคุมการโฟกัสของคุณกี่คนในที่นี้ตื่นเช้าขึ้นมาโฟกัสสิ่งที่ต้องการกดหนึ่งและกี่คนในที่นี้ครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาไม่สามารถที่จะโฟกัสไปสิ่งที่ตัวเองต้องการได้แต่เฮ้ยเช้านี้มันแย่มากเช้านี้ฉันไม่มีแรงเช้านี้ฉันต้องเอาเงินไปใช้หนี้แล้วเนี่ยวันนี้วันที่2แล้วเนี่ยเอายังไงดีแน่นอนครับใครที่คิดว่าตัวเองตื่นมาแล้วโฟกัสสิ่งที่ต้องการกดหนึ่งใครในที่นี้ถ้าไม่โกหกตัวเองตื่นมาฉันคิดถึงเรื่องที่มันแย่หรือเรื่องที่ไม่ใช่เชิงบวกกด2ครับโอเคหลายคนบอกว่ากด1บางคนบอก1 2 3 4 โอเคนะครับกดมารัวๆนะครับกดหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการตอนตื่นนอนเช่นฉันปรารถนาเงิน1ล้านบาทโอเคเห็นภาพฉันได้เงินล้านแล้วเห็นภาพฉันกำลังทำอะไรอยู่หรือบางคนนะครับ เฮ้ยตื่นมา ทำไมสุขภาพฉันไม่ fresh เลยอะทำไมฉันตื่นมาไม่ fresh เลยไอ้แค่คำว่าฉันรู้สึกไม่ fresh ตอนเช้ามันดับอนาถไปทั้งวันคุณคิดว่าใช่ปะ ใครในที่นี้ครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาเคยรู้สึกว่าฉันหมดแรงหมดพลังงานแล้วมันก็หมดพลังงานทั้งวันจริงๆครับ พิมพ์ใช่ไหมนะครับสวัสดีครับทุกคนใครเป็นแบบนี้ครับตอนเช้าเอ่ยคำว่าไม่ fresh เลยอ่ะวันนี้แบบโอ้ slow life มากเลยทำไมวันนี้slow life ปวดเนื้อปวดตัวเฮ้ย แล้วคุณก็ไม่สามารถดึงดูดเงินได้เลยในวันนั้นคุณรู้สึกว่าคุณไม่ fresh คุณรู้สึกว่ามันไม่พร้อมคำว่าไม่ fresh แปลว่าไม่พร้อมพิมพ์พร้อมกันครับไม่ fresh ไม่สดชื่นแปลว่าไม่พร้อมเพราะฉะนั้นแค่คุณอ้าปากหรือรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งนั้นคุณดึงดูดสิ่งนั้นทันทีเพราะฉะนั้นการโฟกัสจะมีผลใคร get มากขึ้นพิมพ์ get 1มาเลยครับใคร get มากขึ้นพิมพ์ get 1มาเลยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับใคร get มากขึ้นพิมพ์ get 1มาได้เลยนะครับขอบคุณครับเพราะฉะนั้นมาดูข้อ2ครับใครพร้อมแล้วสำหรับเทคนิคที่2ครับพิมพ์2มาหน่อย พิมพ์2มาหน่อยครับและสิ่งที่สำคัญครับนอกจาก 80% โฟกัสไปที่ความคิดแล้วอีก 20% ครับโฟกัสไปที่ physical ครับ physical คืออะไรครับทางกายภาพถ้าวันนี้คุณรู้สึกแต่คุณไม่เอาบางอย่างที่คุณรู้สึกไปทำถามว่าคุณได้เงินไหมครับใครคิดว่าไม่ได้เงินพิมพ์เลยครับว่าไม่ได้เงินถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากร่ำรวยคุณต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงแล้วคุณไม่ลงมือทำคำถามคือคุณจะเปลี่ยนไหมครับไม่เปลี่ยนครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญคือ 20% เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกแล้วเอามาลงมือทำเพราะฉะนั้นการคิดอย่างถูกต้องการรวยเป็นการคิดอย่างถูกต้องซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และนั่นแหละครับเมื่อคุณสร้างความสม่ำเสมอจากการคิดและปฏิบัติอย่างถูกต้องและต่อเนื่องมันจะทำให้คุณมีสิ่งที่เรียกว่าการให้ความหมายที่ดี กี่คนในที่นี้ครับที่รู้สึกว่าถ้าคุณ ได้ผลลัพธ์ในการลงมือทำแย่มากๆ คุณรู้สึกว่าโลกทั้งโลกอ่ะหรือโลกทั้งใบของคุณมันก็ดูแย่ด้วย หรือบางครั้งเนี่ยคุณเคยผิดพลาดล้มเหลวด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ในการประกอบธุรกิจคุณในอดีตคุณรู้สึกว่าปีนี้มันยากมากๆเลยหรือบางครั้งเนี่ยคุณได้ยินข่าวนะครับบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีคุณก็เลยรู้สึกว่ามันยากมากที่ฉันเนี่ยจะทำอะไรบางอย่างให้ฉันประสบความสำเร็จตอนนี้ฉันได้ยินข่าวโรคระบาดมันระบาดอีกแล้วตอนนี้ฉันได้ยินข่าว สงคราม คุณให้ความหมายแย่ไปหมดเลยหรือบางครั้งเนี่ยคุณเห็นแบบคนที่เขาร่ำรวยเนี่ยอาจจะถูกแบบตำรวจจับโกงคุณก็เลยมีความเชื่อครับว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี แต่คำถามคือคนรวยเป็นคนดีมีหรือเปล่าใครคิดว่ามีพิมพ์มีครับ เพราะอะไรครับถ้าวันนี้คุณรวยคุณจะเป็นคนชั่วหรือดีพิมพ์มาเลยครับ ถ้าวันนี้คุณร่ำรวยตามที่คุณปรารถนาคุณจะเป็นคนชั่วหรือว่าคนดี คุณจะเป็นคนชั่วหรือคนดีคำตอบก็คือคุณก็บอกว่าคุณอยากจะเป็นคนดีเพราะฉะนั้นคนจนชั่ว กับคนจนดีมีไหมครับมีครับเพราะฉะนั้นความรวยไม่ได้แยกแยะว่าคุณจะต้องชั่วหรือดีรวยก็คือรวยไม่รวยก็คือไม่รวยจบคนดีก็คือคนดีคนชั่วก็คือคนชั่วใครเข้าใจมากขึ้นครับอย่าเอาดีชั่วไปเปรียบเทียบกับรวยเพราะอะไรครับละครหลังข่าวที่คุณเห็นเป็นประจำ หรือว่าสิ่งที่คุณเห็นจากข่าวที่คุณเสพ คนมีเงินถูกจับเข้าคุกคนมีเงินเนี่ยโหไปโกงชาวบ้านเขานั่นคือความเชื่อที่สังคมส่งให้กับเราแต่เราอ่ะจะตีความหมายอย่างไรจริงไม่จริงนะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนรวยจะต้องเป็นคนไม่ดีเพราะคนจนไม่ดีก็มีถมไปเพราะไอ้คนที่ปล้นร้านทองมันคือคนรวยหรือคนจนครับคนจนครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่คุณเห็นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามีเงินหรือไม่มีเงินคือดีไม่ดีดีก็คือดีเข้าใจตัวนี้มากขึ้นไหมสวัสดีครับทุกท่าน ใครเข้าใจมากขึ้นพิมพ์เข้าใจให้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณตีความหมายอย่างถูกต้องจากทุกเรื่องที่คุณเสพจากทุกเรื่องที่คุณเจอคุณจะสามารถคงสิ่งนี้ครับคงสภาวะ อารมณ์คุณได้ดี แล้วเชื่อนะครับถ้าเกิดคุณ นะครับถ้าเกิดคุณคงสภาวะอารมณ์ได้ดีมีอารมณ์ที่อยู่ใน peak state หรืออยู่ในสภาวะอารมณ์งดงามอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีของอารมณ์ ใครในที่นี้ครับเชื่อว่าถ้าฉันอารมณ์ดีฉัน say yes กับทุกเรื่องที่อาจจะเป็นโอกาสถ้าฉันอารมณ์ดีฉันโอ้โหแบบฉันตัดสินใจทำได้ดีเพราะฉะนั้นเคยมีบางวันไหมครับที่คุณอารมณ์ไม่ดี กับที่บ้านคุณกับที่ทำงานแล้วคุณไม่อยากจะไลฟ์สดเคยไหมใครเคยพิมพ์เคยให้หน่อยละกันนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ใครเคยพิมพ์เคยให้หน่อยละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่เรามีอารมณ์ไม่ดีมันจะเกิดสิ่งที่จิตรู้สำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานก็คือตัดสินใจที่จะเซโนฟังให้ดีนะครับถ้าคุณอารมณ์เป็นลบหรืออยู่ในคลื่นพลังงานที่มันเป็นลบ การตัดสินใจของจิตใต้สำนึกและจิตรู้สำนึกมันจะส่งคำว่าไม่ นั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาที่คุณมีช่วงอารมณ์ที่ไม่ดีทำไมคุณถึงพูดว่าไม่ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่พูดคำว่าไม่เพราะอารมณ์ถูกสับสวิตช์บ่อยๆยกตัวอย่างเช่นคุณไถโซเชียลมีเดียเนี่ยอารมณ์คุณเปลี่ยนไปเช่นบางครั้งคุณเห็นข่าวรถชนกันตายบางครั้งคุณก็เลื่อนไปฟีดข่าวเห็นน้องหมาน้องแมวน่ารักจังเลยบางครั้งคุณดูคอนเสิร์ตบางครั้งคุณดูพลุปีใหม่บางครั้งคุณก็เห็นข่าวแบบโอ้โหแบบทะเลาะตบตีกัน คุณสับสวิตช์อารมณ์โคตรบ่อยเลยนะปัจจุบัน ระวังสิ่งนี้ให้ด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยข้อดีของโซเชียลมีเดียคือทำให้คุณเปิดกว้าง แต่ข้อเสียคือทำให้คุณถูกสับสวิตช์อารมณ์เร็วมากๆ แล้วเราจะแก้ยังไง เลือกเสพสิ่งที่มันสร้างอารมณ์สมดุลและปิติสุขให้กับคุณครับ ไม่ใช่ว่าเสพอะไรก็ได้ไถฟีดข่าวไปเดี๋ยวก็เจอเปลี่ยนใหม่ครับ อยากเสพที่เป็นประโยชน์กดค้นหาเลย ได้ไหมใครทำได้พิมพ์ทำได้ครับ และสิ่งที่สำคัญครับ <coughs> ถ้าคุณขาด energy ยากมากครับที่คุณจะควบคุมการโฟกัส อารมณ์ รวมถึงการให้ความหมายได้ และยากมากครับที่คุณจะควบคุมฝั่งจิตใจ และถ้าคุณไม่มี energy ยากมากครับ ที่คุณจะควบคุมทั้งหมดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณควบคุมไม่ได้ คุณถังแตกครับ และคุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดคุณครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่โอป้าใช้กับตัวเองครับ ตลอด 3 ปีนี้นะครับ และปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ครับ และนี่ครับที่ที่โอป้าอยู่คือที่ที่โอป้าสร้างบ้านใหม่ด้วยเงินสดเช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะครับ อีกหลังนึงเนี่ยกำลังจะสร้างนะครับในปลายเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเองก็เป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ให้กับคนดูเช่นเดียวกัน โอป้าใช้ทั้งหมดนี้ครับ การโฟกัส การให้ความหมาย การมีอารมณ์ที่สมดุลปิติยินดี การอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง และคุณเชื่อไหมครับว่ามีลูกศิษย์มักจะถามว่าโอป้าเหนื่อยไหมทำงานทุกวัน จริงๆเราทำงานเนี่ยทุกวันเลยนะครับ ไม่ได้มีวันหยุดนักขัตฤกษ์บางคนบอก นี่ทำงานหนักไม่พักผ่อนเปล่าครับ ถ้าคุณเองเป็นคนที่ทุกข์ทรมานกับการทำงาน ทุกข์ทรมานกับงานของคุณ คุณจะรู้สึกเจ็บปวดที่คุณต้องทำงานครับ แต่เปลี่ยนใหม่ ถ้าเรามีความสุขกับการทำงานทุกขณะและช่วงเวลาที่ทำงาน มีความสุขไหมครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ ถ้าทุกขณะคุณทำให้ตัวเองมีความสุขกับจากการทำงานที่คุณทำเนี่ย คุณจะรู้สึกอยากหยุดไหมครับ ไม่ครับ เพราะทุกวันเนี่ยก็เป็นการพักผ่อนอยู่แล้ว การเพลิดเพลินอยู่แล้ว มันทำไมต้องทรมาน เพราะโอป้าไม่ได้ทรมานกับการสอน คุณเชื่อไหมครับ มากกว่า 14 ปี เราเป็นเทรนเนอร์และนักการตลาดเนี่ย นักขายเนี่ยมามากกว่า 14 ปี เป็นเทรนเนอร์ในโลกความเป็นจริงนี่แหละครับ เป็นเทรนเนอร์ด้วย ใครเข้าองค์กรต้องผ่านโอป้าครับ แล้วโอป้าก็สอนงานหลายคนมากๆ และแน่นอนครับ เราเป็นนักการตลาดนักวางกลยุทธ์ เป็นนักขายครับ เป็นผู้บริหารในองค์กร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่โอป้าเป็นคืออะไรครับ แน่นอนครับ พอเราเป็นสิ่งนี้เสร็จปุ๊บเรามีความสุข แต่อย่างที่บอกครับทำไมมาทำงานออนไลน์ล่ะ ก็มันเป็น passion เพราะเราอยากจะมีอิสรภาพทางเวลามากขึ้น คือตอนที่อยู่ในงานประจำเนี่ยมันไม่มีเวลาเลย เพราะว่าอะไรครับ องค์กรเขาจะตามคุณตลอดเวลาใช่ไม่ใช่ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับ management โอป้าเนี่ยไปต่างประเทศยังต้องถือคอมไปเลยนะ ไปทำยอดขาย ตอนนั้นไปเที่ยวอังกฤษไปเที่ยวสาธารณรัฐเช็ก ก็โดนตามก็ทำยอดขายตลอดต้องเอาคอมไปด้วยคุณ จริง แล้วต้องส่งยอดขายเนี่ยในเวลาของประเทศไทยจำได้แม่นขึ้นใจครับ เพราะว่าต้องหอบคอมไป แม่งต้องดูแลคอมสุดๆ กระเป๋าที่ว่าหนักไปต่างประเทศยังต้องมาดูแลคอม คือหายกลัวหายก็กลัวหายหนักก็หนัก เพราะฉะนั้นเราต้องการอิสรภาพทางเวลาเพิ่มขึ้น และต้องการอิสรภาพทางการเงินเพิ่มขึ้น ตอนนั้นเงินเดือนเยอะครับเกือบแสนเลย และที่สำคัญครับ ถ้าวันนี้คุณทุกข์ทรมานกับงานของคุณ คุณจะอยากมีวันหยุดเยอะๆ เพราะคุณเกลียดวันจันทร์ครับ เพราะคุณเกลียดการทำงาน และสิ่งที่คุณเกลียดคุณไม่มีวันได้รับผลลัพธ์จากมันจริงหรือไม่ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงครับ สิ่งที่คุณเกลียดคุณไม่มีวันได้รับผลลัพธ์จากมัน และที่สำคัญนะครับ คุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดคุณนะ คุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดคุณ นะครับ คุณเป็นผลลัพธ์ของความคิดคุณ